Agreed. Ah, you see the battle. That's the stuff.
โอเคครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ ที จี แอล Play With You League of Legends ครับ ในวันว่างๆครับ พักวันพักผ่อนของ ทาง League of Legends ทางของชาว Summoner ครับ เพราะว่าช่วงนี้ครับ ยังไม่มีการแข่งขัน World Championship Season สาม ครับ เพราะว่าจะแข่งกันอีกทีวันพรุ่งนี้เลยครับ ก็ สบายๆครับ ใครว่างก็มานั่งเล่นด้วยกันครับ เดี๋ยวครับ วอคุงครับ โอ้โหแล้วดูครับวอคุงหวดก่อนเลยแล้ววอคุงต้องหนีออกมาครับ เลือดหายไปถึงนั้นเขาออกไปมาคิลลี่เทสก่อนครับ ก็น่าจะช่วย ลด damage ได้เยอะครับ แล้วส่วนสองคนนี้ครับก็ยังไม่เข้ามา อุ้ยป่ามีทีน้ำตาไหลครับ ไงนะครับ ไปเก่าเขาครับ เฮ้ย โอ้โห ไม่ไม่ต้องหนีครับ โอ้ไปเปิดก่อนเลย โอเคครับ ฝั่งผมก็เริ่มมาแล้ว ไปโดนเปิด first ซะงั้นน่ะ เดี๋ยวผมวอคุงพยายามจะวิ่งหนีครับ โดน Dark Binding แล้วก็เรียบร้อยครับทาริน่าปั่นล่วงไปครับ โอ้โหสองศูนย์แล้วครับ ลูเชียนครับ ลูเชียนอย่าเดินไปงั้นครับ ดูครับหืม โอ้โหแล้วดูลูเชียนครับ โดน Dark Binding ครับ แล้วโดนใส่พายุมาครับลูเชียนต้องแฟดหนีเลยครับ ป่ามีเข้าไปครับโหดีครับ รอด รอดตายไปครับ แล้วชูลู่ครับ ชูลู่ครับ ชูลู่ครับ ตอนนี้ครับ สกอร์สองต่อศูนย์ครับ แต่ยัง โหแล้วดูครับ แล้วคาริน่าเขามาปั่นแข่งกันนะ ปั่นแข่งกันครับ แล้วเลียเรียบร้อยครับ เป็นเอเลียที่เก็บแอดไปได้ครับ อย่างน้อยก็ได้คืนศพนึงแหละ แล้วดูครับโดนอีกแล้วครับ จันหน้าโดนงี้ครับ ก็ไม่น่าจะรอดครับแล้วจันหน้าปล่อยไซโคนทิ้งไว้ก่อนนะ ก็ดีครับ เบรกจังหวะฝั่งนู้นได้ดีครับ ก็ตอนนี้สามต่อหนึ่งครับ ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้สกอร์มันไม่ใช่ปัญหาครับ อยู่ที่การขึ้นบ้านส่วนบุคคลครับ โอ้แล้ว Dark Binding มันเจ็บเหลือเกินครับ โดนอีกแล้วครับคาทาลีน่าครับหูเนี่ยครับเละครับเป็นจันน่าไม่ใช่คาทาลีน่าครับแล้ววอลคุงครับเปิดกระบองเข้าไปครับแล้วเข้าไปใส่เขาครับพยายามจะเก็บทางบีแข้งให้ได้ครับแต่ก็เรียบร้อยครับเป็นคาทาลีน่าที่เก็บไปได้เป็น double kill ของฝั่งนู้นเลยครับ โอ้ปวดหัว เกิดอาการปวดหัวตัวร้อนอีกแล้วครับ ดูครับ ดูครับเข้าไปเขาฆ่ากันทั้งนั้น เอ สุดๆครับแถวบ้านเรียก เอ ครับ
Who needs a map?
ต้องเก็บตังค์เก็บของเก็บคงเก็บของไปก่อนครับ อืมออกมาของ เอ ดี Carry ครับ ซี ซี หยุดแทบจะไม่มีเลยครับ โอ้โห เนี่ยครับ
Time to get our
มันไม่ได้เวลหกกันก็ เจ็บ เจ็บจริงๆนะเนี่ย ยับครับ ไอ้นอนสปาร์กหลบก็ไม่ทัน โอ้ยปวดหัว ไปดูครับหูอันติ เกือบโดนนะ พิมพ์พิมพ์บอกก่อนนะครับว่า จี จี ครับ ดูดูครับจันหน้าเข้าไปครับแล้วดูครับบีดแคนก็แฟดหนีเปิดบาร์เลยแล้วแฟดหนีไม่ได้ครับ โอ้เจ้าของ damage กันมาครับไม่สนใครครับว่าที่บ้านเขาจะคิดไงกันครับ แล้วดูเขาหูแฟดมาครับเก็บได้ด้วยครับ
It's all skill. Sounds dangerous. I'm in.
ยังได้คืนครับแล้วโซเชเกอร์มันล้างไว้แล้วเรียบร้อยเลยครับ แล้วก็คาริน่าเก็บคาริน่าฝั่งนู้นไม่ได้แล้วจันน่ากดทีคิวได้สวยครับ โหจันน่าแล้วคาริน่าโดดเข้าไปสวยมากครับเก็บไปแล้วคนหนึ่งครับแล้วเหลืออีกคนหนึ่งเรียบร้อยครับเป็น triple kill ของคาทาลีน่าครับโหสวยงามมากฝั่งผม คาทาลีน่าเล่นอย่างนี้ครับ คุณเดอร์ที่ครับเดอร์ที่ ส่วนสองคนนี้ครับผมก็ ไม่อยากอะไรมากแล้วครับ แล้วดูครับโอ้โหเข้าไปครับลูเชียนโดนครับ เรียบร้อยครับเป็นเลียวเก็บไปได้ครับแต่ฝั่งนู้นลูเชียนก็โอ้โหรอดออกมาได้นะแดดออกมาครับ
Know your environment.
อ่าเริ่มตั้งฐานกันได้แล้วผมเป็นต้องสปาร์คมาเรียบร้อยครับขวดลูเชียนล่วงไปครับ เห็นเอ็นแดงๆมาไม่ได้ครับช่วงนี้ครับแล้วหูวอคุงเข้าไปโดนไลท์ไบดิ้งครับแล้วก็จะพยายามจะบินว่าออกมาแล้ว เนี่ยครับกำลังจะรอดครับกดอันติสาดออกมาได้ครับ
Let's go.
จันน่ามีพายุหมุนของเขาช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับ หูยรอดตายไปครับจันน่าแล้วลูเชียนเข้าไปอีกแล้วครับเข้าไปทำไม โอ้ เข้าไปทำไมก็ไม่รู้ครับ
No time to waste.
คนไทยอยากเล่น เอ ดี Carry ครับ โอ้โหแล้วดูว่าเจ็บเหลือเกินนะครับโอ้โหคาทาลีน่าเข้ามาปั่นกลางวงครับแล้วดูครับฝั่งนู้นครับเขาคาทาลีน่าก็รอดไปได้ส่วนวอลคุงก็รอดอยู่คนเดียวครับ ไม่เอาอะไรเลยอ่ะวอลคุงอ่ะ โอ้ย สวยจิตมาก ก็ตายกันยกแกงครับวอลคุงก็ อยู่สำเริงสำราญใจไปครับ
Nice
น่าจะโดนป้อมแรกแล้วเรียบร้อยครับวอลคุงก็เก็บ โดนเก็บไปโดยบีแข้งครับ ผมฟังผมออกมาแต่ เอ ดี Carry ล้วนๆครับ ดูครับและแอนตี้เขาก็ไม่โดนครับ โอ้แล้วดูครับคาทาลีน่าเข้ามาอีกแล้วเรียบร้อยเลยครับ แล้วคาทาลีน่าฝั่งผมไม่สู้เขาเลยล่ะ โอ้ยแหลกโอ้ยปวดหัวครับ ปวดกระบาลครับ พิมพ์บอกได้เลยว่าปวดกระบาล
Environment.
นี่ครับความเก่าครับดูครับเก่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเขาลากไปอีกแล้วครับคาทาลีน่าก็เนี่ยครับ
Time to strike.
ปวดขบาลสุดๆครับ คือต้องแฟดครับแล้ววอลคุงเข้าไปทำไมแล้วเขาไม่กดอันตีอ่ะ
Enemy triple kill.
ไอออฟสตอร์มีครับแต่ไม่ใช่ครับ
Legendary.
เดี๋ยววอลคุงเรื่องนี้ผมก็ปวดตับเหมือนกันนะครับ
An ally has been slain.
โอ้โหใส่ทำไมเนี่ยแบ็คดักชิวเนี่ย คือวอลคุงเข้าไปหวดก่อนเลยครับเอาไปไหนไปไหนแล้ว อุ้ย เข้าใจครับว่าอยากฆ่าครับแต่ช่วยดูเพื่อนข้างหลังด้วยครับ มีแต่ เอ ดี Carry ครับฝั่งผมครับ จี ซี ไม่มีครับ มาดูครับเข้าไปทำไม เขาก็กด Black Shield สวนกลับมาแล้ววอลคุงครับ สวยอีกแล้วครับผมสวยอีกแล้วครับ
Down. Enemy double kill. An enemy has been slain.
โอ้โหนี่แลกกันได้โอเคยัง trade ได้อยู่ โอ้โหต้อง trade ครับไม่ trade อยู่ไม่ได้จริงครับ แล้วจันน่าเก็บ double kill ไปเลยครับ เอ ดี carry ล้วนๆครับ เจอแบบนี้ก็เจ็บจุงเบยครับ แล้วจันน่าไปทำไมครับเนี่ยโอ้จันน่า
Ally has been slain.
โอ้ยโอ้ยปวดหัว เออ
Ally has been slain. An ally has been slain.
โอ้ยไปอยู่ได้ถึงตรงนี้ก็ถึงบอกว่าปาฏิหาริย์รักข้ามโลกมากครับ
Over here!
โอ้แล้วลูเชียนโอ้ไม่ เก็ต
No time to waste.
An ally has been slain.
ไม่เข็ด ไม่เข็ดกันหรือไง โอ้ แล้วคาราลีน่าครับเข้ามาถึงข้างในวงครับ
Enemy double kill.
เฮ้ยยังได้อยู่
Shut down.
โอ้ย แล้วตัวนี้ผมว่าน่าจะโปรสุดแล้วครับ
Know your environment.
โอ้โห
Been slain.
จันหน้าไม่มี Eye of Storm ไงครับเนี่ย
An enemy has been slain.
ทำไมเมื่อเล่นแบบนี้ เขาถึงได้ทิ้งเราไป บัตรชัตเตอร์ออกยังไงวะเนี่ยออกบัตรชัตเตอร์ดีกว่า ต้องขอดูดเลือดเพิ่มจริงๆ ของเขามีกันเป็นสิบครับ ดูครับลูเชียนนะอืมยังยังยังเนี่ยครับเข้าไปก็โดน Dark Binding ครับ
No time to waste.
ดูโดนครับโดนดึงเข้าไปครับแล้วดูครับ พยายามจะหนีเอาชีวิตรอดสำหรับทางวอลคุงและจันน่ากด ulti heal ไปได้ครับสวยจริงๆครับสวยจริงๆครับแต่ก็สวยไปก็ไม่รอดครับแล้วคาทาลีน่าครับคาทาลีน่าคาทาลีน่าคาทาลีน่าครับโอ้ยแลกกันไปไม่ได้อุตส่าห์จะ trade
Enemy triple kill.
โอ้แล้วดูครับเป็นเนี่ยครับ triple kill ของคาทาลีน่าครับแกเกือบตายแต่แกไม่ตายครับ อยากจะ trade ด้วยซ้ำครับ ปวดหัวตัวร้อนทำยังไงดีครับ ไปดูครับอาครับ โอ้แล้วเขา โอเคครับเป็นอันว่าเราเข้าใจตรงกันครับ
Let's go. Cut off their head. If that doesn't work, throw them into the abyss.
แต่ละอย่างครับแต่ละบุคคลครับแล้วดูครับเข้าไปโดนอีกแล้วครับ แล้วดูครับเขามีเนี่ยออราเคิลครับ เขาก็เดินหนีครับเขาอยู่ทำไมครับ โอ้โหพอจะตรัสรู้ได้ครับว่าอันติเขาครับ โอ้โห คาริน่าแรงโคตรๆครับดูครับ โอ้โห จี จี ครับ
Quadra kill. Enemy pentakill.
เราทำอะไรไม่ได้ครับ
Aced. Your turret has been destroyed.
พยายามทุกอย่างครับยื้อเลยแล้วเนี่ย เซ็งเซ็งเซ็งเลยครับบอกได้ครับว่าเซ็งเซ็งเซ็งครับ
Executed. Executed.
ครับสตอมีครับแต่ไม่ชอบใส่นะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับ เกมสองยังครับเดี๋ยวอ่อนแป๊บนึงครับมันจะจบแล้วครับคุณโรลีคอนเนี่ยครับ ใครไม่รู้ครับไม่รู้ว่าจะคิดยังไงหรอครับ ออกแต่ของ เอ ดี มาครับไม่สน เอ พี จุ้ยเจ้ยเลยครับ
Ally has been slain.
นี่ครับ กดยิงอย่างเดียวยิงอย่างเดียวครับยิงอย่างเดียวครับ
Team has destroyed a turret.
ปาดเข้าไปอันตีมีอะไรปาดไปก่อน ใครรอเกมสองรอบก่อนนะครับใจเย็นครับมันจะใกล้จะจบแล้วครับ ก็เขาเล่นกันดูที่เล่นกันแบบนี้ครับผมก็ดีใจด้วยครับสำหรับชีวิตผมครับ ดูเขาไปทำไม เขายังกล้าเข้าครับ ไปนอสปาร์คมาคาราลีน่าโหแกมาจากไหนวะเนี่ย โอ้ยตายกันยกแกง
An ally has been slain.
โอ้
Has been destroyed. Your turret has been destroyed. Executed.
ก็เป็นคำสุดท้ายจากผมครับ จี จีครับ